นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องควบคุมมอเตอร์พัดลมฟาร์มนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น 24 โวลต์นะครับ 650 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นแกน 20 มิลนะครับก็จะมีลิ่มแล้วก็พูเล่ร่อง A ให้นะครับพูเล่ไหมนะครับก็จะมีลิ่มแล้วก็พูเล่ให้ร่อง A นะครับปกติไปแทนมอเตอร์ชุดเดิมได้เลยนะครับไปติดตั้งนะครับยึดนะครับรูยึดแล้วก็ใส่พูเล่ก็แทนได้เลยนะครับทีนี้มาดูระบบนะครับระบบการทำงานของเราก็คือเป็นระบบผสมไฟนะครับผสมไฟ DC ก็คือมีระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วก็มี switching เข้ามานะครับเพื่อที่จะเข้ามา ผ่านไดโอดนะครับตัวแผงก็จะผ่านไดโอดชุดนี้แล้วก็มาเข้ากล่อง control นะครับตัว switching ตัวนี้ก็จะมาผ่านชุดไดโอดแล้วก็เข้ากล่อง control นะครับก็คือไฟจะไม่ย้อนเข้ามาหานะครับ switching แล้วก็ switching ก็จะไม่ย้อนเข้าโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวจะแสดงหลักการทำงานให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเบื้องต้นนะครับที่เรา จะแสดงให้ดูก็คือตัว supply ตัวนี้แสดงเป็นเหมือนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ 42 โวลต์ที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็เข้ามาที่มาผ่าน surge นะครับ surge ก็จะมีการทำกาวไว้ให้ อันนี้ก็ไปต่อกาวเองนะครับแล้วก็มาผ่านตัวเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ circuit ตัวนี้ก็อยู่ที่ 16 แอมป์นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับพิดเพิร์ดปุ๊บมานี้นะครับแล้วก็มาเข้าไดโอดแล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นรีเลย์ที่ใช้ตัวสั่งผ่านมือถือนะครับได้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้สำหรับแปลงไฟพัดลมนะครับแล้วก็หลอดไฟ 12 โวลต์นะครับตัวแปลงไฟของรถไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็เป็นการต่อวงจรในสไตล์ของเครื่องกล <laughs> นะครับเครื่องกลนะแล้วก็ผสมไฟ DC นะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนี้การทำงานข้างหน้านะครับกล่องนี้ก็จะมีตัวปรับความเร็วรอบแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับผมจะทำวงจรควบคู่ให้สำหรับต้องการสั่งทางไกลแต่ว่าจะเป็นวงจรขนานนะครับหมายความว่ายังไงถ้าเราเปิดด้วย ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับก็จะไม่สามารถสั่งปิดทางไกลได้นะครับแต่ถ้าเราจะใช้เปิดทางไกลแล้วก็ปิดตัวนี้ไว้แล้วก็เปิดทางไกลเปิดผ่านมือถือปิดผ่านมือถือนะครับเพื่อที่อยากจะสั่งงานด้วยมือเราไม่ได้ใช้ผ่านมือถือหรืออินเทอร์เน็ตล่มอะไรก็ตามเราก็มาปิดเปิดผ่านตัวนี้ปกตินะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับแล้วก็มีสายนะครับสายมอเตอร์เนี่ยที่เราทำให้ก็คือเป็นสายเบอร์ 4 นะครับเพราะว่ามันเป็นสายกระแสที่จะวิ่งเข้าสู่มอเตอร์แล้วก็ทำปลั๊กไว้ให้นะครับสายเบอร์ 4 แล้วก็เข้ามอเตอร์นะครับสามารถถอดได้ตรงนี้จะเป็นปลั๊กอย่างดี MR60 นะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นสายไฟบ้านนะครับเบอร์ 2.5 3 คูณ 2.5 นะครับเข้า switching นะครับก็เป็นสายไฟบ้านมาเสียบปลั๊กก็จะเป็นไฟมารอจ่ายนะครับรอจ่ายที่ switching แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายที่จะให้ตัว Sonoff นี่สั่งทำงานหรือตัวสั่งทางไกลทำงานนะครับเนี่ยเป็นฟังก์ชันควบคู่นะครับตัวนี้ก็ต้องเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กมารอจ่าย ซึ่งตัวนี้ก็ไป เอาจากสายมอเตอร์เดิมนะครับมอเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับเราก็ตัดนะเป็นมอเตอร์ไฟบ้านนะเราก็ตัดสายที่มอเตอร์ปั๊บแล้วก็มาเข้า Input นะครับ Input ของตัวนี้นะครับแต่ทีนี้ของที่เขามีนะครับไอ Sonoff เขามีอยู่แล้วนะครับมีอยู่ในตู้ control ซึ่งเราก็ไม่ต้องยุ่งนะครับเพราะ Sonoff เขาจะสั่งให้สาย output ของ Sonoff นะครับ output มาไปสั่งมอเตอร์ทำงานอยู่แล้วเราก็ไปเอาที่สายมอเตอร์มาต่อเข้าตรงนี้เลยผมจะลอยสายไว้ให้ตัดออกจากสายมอเตอร์แล้วก็มาต่อเข้ากับชุดนี้ได้เลยนะครับ2สายนะครับเป็นไฟ1เฟส single phase นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะถูกมารอจ่ายที่ตัวนี้นะรอสั่งขดลวดทำงานนะครับขดลวดของรีเลย์ทำงานเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็ไปเข้ากับสายมอเตอร์เดิม Sonoff ก็อยู่ในตู้ก็สั่งไฟมาที่เส้นนี้เส้นนี้ก็มาสั่งให้ตัวนี้ทำงานได้ปกตินะครับเพราะว่าผมทำตัว contact ก็คือมาสั่งสวิตช์ตัวนี้ทำงานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีฟังก์ชันให้สั่งงานควบคุมได้2ทางก็คือมีทางไกลแล้วก็เปิดปิดหน้าตู้ได้เลยนะครับสายข้างล่างก็จะมีตามนี้สายสำหรับสายสั่งการจากมอเตอร์เดิมนะครับเข้ามานี้แล้วก็สายกาวแล้วก็สายตัวนี้เป็นสายปลั๊กไฟบ้านนะครับผสมไฟแล้วก็มีสายมอเตอร์ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นสาย โซลาร์เซลล์นะครับเข้ามานะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปิดทำงานหน้าตู้นะครับก็มาที่สวิตช์เปิดปุ๊บนะครับแล้วก็เร่งได้เลยนะครับเร่งไว้เลยเร่งมอเตอร์ก็จะหมุนเร่งได้เลยสมมติว่าเราเร่งไว้นะครับเร่งไว้อย่างเงี้ยครับมอเตอร์หมุนนะครับหมุนประมาณนี้ทีนี้ถ้าปิดนะครับปิดปั๊บมอเตอร์หยุดนะระบบนี้ก็คือเปิดปุ๊บมอเตอร์หมุนนะครับระบบนี้คือสามารถเร่งความเร็วรอบไว้ได้แล้วก็ปิดเปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับปิดเปิดอย่างนี้ได้เลยเนี่ยนะครับ สามารถปิดเปิดได้เลยนะครับอย่างตัวนี้ เปิดปุ๊บหมุนเลยตามที่เราเร่งไว้สมมติว่าเราเร่งไว้แค่นี้ปิดแล้วก็เปิดมาใหม่ก็จะเป็นรอบที่เราเร่งไว้นะครับ ถ้าเป็นกล่องของรถไฟฟ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เสมือนเป็นสัญญาณคันเร่งนะครับถ้าคันเร่งค้างอยู่แล้วเรามาเปิดสวิตช์ on ปั๊บอย่างเงี้ยถ้าเป็นกล่องรถไฟฟ้าเลยเขาจะไม่หมุนเขาจะ protection ว่าคันเร่งค้างเพื่อเป็นระบบ safety นะครับจะไม่หมุนนะครับแต่ว่ากล่องที่เป็นประเภทนี้สามารถทำแบบนี้ได้นะครับของ control แบบนี้นะครับก็เลยมาประยุกต์ใช้กับตัวระบบโซลาร์เซลล์นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่ว่าอย่างกรณีนี้เขาจะสั่งทางไกลแล้วเขาก็จะเร่งไว้นะเร่งไว้แล้วก็สั่งเปิดมันก็จะเปิดทำงานแล้วก็จะหมุนตามที่เราตั้งไว้ได้นะครับอันนี้คือทางไกลเนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตในตอนท้ายก็คือการปิดเปิดทางไกลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้เราจะมาสั่งปิดด้วยทางไกลไม่ได้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันถ้าเราเปิดทางไกลก็จะมาปิดตัวนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันทำงานในระบบคู่ขนานนะครับทำงานทางใดเลือกทางใดทางหนึ่งเนาะแต่อย่างนี้ก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะให้เขาสั่งงานทำงานได้เดี๋ยวจะมาวัดไฟฟ้าให้ดูนะครับตอนนี้สาธิตทางไฟฟ้าให้ดูเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เสมือนแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราจะตั้งไว้ที่ 42 โวลต์ 3 แอมป์นะครับที่จริงก็คือทำให้ตั้ง 3 แอมป์ที่จริงแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมา 7 แอมป์ 8 แอมป์ 9 แอมป์ 10 แอมป์เนาะอย่างตัวนี้รับไฟได้ไม่เกิน 50 โวลต์นะครับชุดนี้นะครับไม่เกิน 50 โวลต์นะครับ ย้ำเลยนะครับตัวนี้แผงโวลต์ลอยของแผงหรือ VOC ของแผงไม่ควรจะเกิน 50 โวลต์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะรุ่น 24 โวลต์ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่น step ที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถทำได้ในระบบ 48 โวลต์หรือ 72 โวลต์นะครับก็จะทำอีก step หนึ่งนะครับแต่ step นี้รุ่น 24 โวลต์คือไม่เกิน 50 โวลต์นะครับโวลต์ลอยนะ VOC ของแผงนะครับทีนี้ทำไมผมตั้งไว้ที่ 3 แอมป์เพื่อที่จะสาธิตให้ดูว่าการกินกระแสของแผงกับการกินกระแสของไฟบ้านผสมกันยังไงเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับโอเคผมจะตั้งไว้ 42 โวลต์ 3 แอมป์นะครับแล้วก็ เปิดปุ๊บไฟมาละวัดไฟให้ดูหน่อยโซลาร์เซลล์มายังเดี๋ยวตั้งเป็นโวลต์ DC นะครับ AC DC โอเคโวลต์ DC ก็คือแผงก่อนวัดที่แผงก่อนครับแผงเข้ามา 42 โวลต์โอเค 42 โวลต์นะครับแล้วก็ switching วัด switching ให้หน่อย switching เป็น 24 โวลต์โอเคเราตั้งไว้ 24 นะครับทีนี้เราจะวัดกระแสให้ดูโอเคทีนี้เราจะวัดกระแสให้ดูนะครับว่าการทำงานของกระแสเป็นยังไงนะครับกระแส DC นะโอเคอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้คล้องไว้เลยครับตัวนี้ยังไม่เร่งนะครับยังไม่เปิดนะโอเคแอมยังไม่วิ่งนะเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับเปิดสวิตช์ปั๊บไฟขึ้นหมุนนะครับตัวนี้ไหลอยู่ที่ 3.4 แอมป์นะครับหมุนนะครับตัวนี้ 3 แอมป์นะครับจ่ายมาที่ 3 แอมป์นะครับคราวนี้กรณีที่ ถ้าแอมป์ไม่พอนะครับตัวนี้จะช่วยนะครับตัวนี้จะเสริมเข้าไปตัว DC จาก switching จะเสริมนะครับถ้าแอมป์ไม่พอนะ คำว่าแอมป์ไม่พอเป็นยังไงเดี๋ยวจะค่อยๆเร่งลองดู อันนี้ผมเบานะเบาลงเบาลงเสร็จปุ๊บค่อยๆเร่ง1จุดแอมป์2 3อันนี้เนี่ยเหมือนจะไปต่อไม่ได้นะครับถ้าไม่มี switching นะไปต่อไม่ได้คือยังไงเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊ก switching ออกปึ๊บ switching ไม่มีไฟละเดี๋ยวไฟก็ดับลงไปตัวนี้ดับคือไม่มีไฟละ เนี่ยนะครับ switching ไม่มีไฟแต่ระบบก็คือทำงานอยู่นะครับอันนี้คือไฟบ้านไม่มีแล้วนะปึ๊บผมก็ตั้งไว้ที่ 3 แอมป์เนาะเดี๋ยวจะลองเร่งขึ้นนะครับเร่งขึ้นสังเกตที่เสียงมอเตอร์นะครับไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ U แอมป์ครับมันก็จะตันอยู่ที่ 3 แอมป์นะครับ เนี่ยตันอยู่ที่ 3 แอมป์นะครับไปต่อไม่ได้ละทีนี้เราเร่งไว้เยอะแค่ไหนก็ตามนะครับเร่งไว้จนสุดมันก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับนี่ไปต่อไม่ได้ละอันนี้ดันเป็นรอบที่ดีสำหรับโวลต์นี้นะครับก็คือโหลดไม่สูงเกินไปแต่พอเราเร่งไว้สูงหรือแอมป์มาไม่พอนี่ครับนี่เต็ม 3 นะครับมันเสียงก็จะแผ่วไปนี้พอเราเสียบไฟบ้านนะครับรอบมันก็จะสูงขึ้น สูงขึ้นเห็นไหมครับก็แสดงว่าตอนนี้นะครับมันมีการจ่ายไฟ AC ช่วย AC ช่วยเข้าไปแปลงเป็น DC อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีการกินกระแสอยู่ที่ของตัว switching ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดตรงไหนดีจะได้เห็นเนาะ คล้องตรงไหนดีสาย คล้องยากจังเลยนะจะให้ดูกระแสนะครับจะให้ดูกระแส กระแสเท่าไหร่โอ้5แอมป์มองไม่เห็นเลยคีบตรงนี้ให้หน่อยคีบตรงนี้คีบตรงสายเข้ากล่องตรงนี้ คีบเลยเข้าไปเข้าไปปึ๊บโอเค4แอมป์นะ4แอมป์4แอมป์ในกรณีนี้คือไฟที่มาจากทั้ง2แหล่งก็คือทั้งตัว switching 3แอมป์แล้วก็ ตัวแผงนะครับ3แอมป์แล้วก็จากตัวนี้อีก1แอมป์นะครับทีนี้ผมจะลองถอดตัวนี้ดูไฟบ้านนะถอด switching ดู นะครับเสียง drop ลงนะครับซึ่งตอนนี้ 2.4 แอมป์มาจากไหนก็คือมาจากตัวนี้หลักๆนะครับมาจากตัวนี้แล้วก็จ่ายมาที่ระบบได้แค่นี้นะครับก็คือไฟไม่พอนะตอนนี้คือไฟไม่พอนี่ถ้าไฟพอก็คือมีการผสมไฟเข้าไปนะครับปึ๊บ นี่คือผสมไฟเข้าไปก็จะกลายเป็น4แอมป์ก็แสดงว่าตัวนี้นะครับตัวนี้จ่ายมาเท่าไหร่จ่ายมา3แล้วก็ตัวนี้รวมกับ switching ก็จะเป็น4นะครับช่วยอยู่เท่านี้นะครับ นะครับโหลดอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าไม่มีโซลาร์เซลล์ล่ะเป็นยังไงนะครับก็คือโซลาร์เซลล์หาย แดดหมด ระบบยังทำงานอยู่นะครับแดดหมดอันนี้คือแดดหมดนะไม่มีแดดละตัดแล้วตัดเบรกเกอร์แล้วนะครับแดดมาก็ทำงานผสมกันไปเลยโดยที่ระบบไม่มีการหยุดเลยนะครับไม่มีการหยุดเลยนะครับทำงานต่อเนื่องเลยไฟบ้านดับนะไฟบ้านดับ ไฟบ้านดับแดดหมด ครับเรียบร้อยเลยไฟบ้านก็ไม่มีแดดก็ไม่มีคือระบบทำงานไม่ได้นะครับมีอย่างใดอย่างหนึ่งทำงานได้มีถ้าอย่างนี้เยอะก็อย่างนี้ก็เข้าเต็มอันนี้ไฟบ้านก็ไม่เข้าแค่ standby รอนะครับมีไฟบ้านไม่มีแดดเสียบ <laughs> เสียบไฟบ้านอึ๊บอึ๊บ เนี่ยมาแล้วนะครับเสียบไฟบ้านปุ๊บมาแล้วนี่นะครับ กระแสมาปกติแผงมา แผงก็มาผสมกันไปเลยนะครับผสมกันไปได้เลยนะครับนะอันนี้แผงนะ 3.5 ปลดแผงแผงไม่เข้า แผงไม่เข้าแล้วนะครับก็ยังทำงานอยู่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือระบบที่จะทำให้ งานเราไม่สะดุดนะครับพัดลมก็จะหมุนต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ทำงานได้แบบต่อเนื่องเลยนะพูดง่ายๆถ้าแดดไม่พอไฟบ้านก็ผสมช่วยนะครับถ้าแดดไม่มีไฟบ้าน 100% นะครับถ้าแดดมี ก็ตัวนี้ก็ไม่เข้านะครับขึ้นอยู่กับหน้างานอีกทีนึงว่าใบพัดเรา ขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็โหลดเราเป็นยังไงแต่ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับ ใบพัด36นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ36นิ้วนะครับแผงมาปึ๊บทำงานไม่สะดุดนะครับถ้าไฟตกไฟน้อยเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แปลงไฟเป็น DC อยู่แล้วนะครับซึ่งก็ล้วนมา200โวลต์ AC นะสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็จะมาแปลงให้เป็น DC 24 โวลต์มันไม่น่าจะสะดุดนะครับในระบบที่ไฟตกตัวนี้น่าจะช่วยได้ดีนะเพราะมันเป็นการแปลงไฟจากแรงดันสูงลงมาสู่แรงดันต่ำและเป็น DC นะครับในระบบการทำงานของ switching เนี่ยมันก็จะทำการ boost ไฟ AC นะครับเป็น DC ก่อนยกขึ้นไปประมาณสัก 300 กว่าโวลต์เสร็จแล้วก็ค่อย drop ลงมาเป็นโวลต์ต่ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนที่มีไฟตกนะครับไฟตกไฟน้อยพอตัวนี้ผ่านการแปลงตัวนี้แล้วมันก็จะช่วยให้ระบบไฟมันนิ่งขึ้นโดยที่ไม่เหมือนกับใช้มอเตอร์ไฟบ้านธรรมดาถ้าใช้มอเตอร์ไฟบ้านธรรมดาโวลต์ไฟฟ้าตกมันก็จะทำให้ระบบตกไปด้วยนะครับก็คือโวลต์ตกนั่นเองแต่โวลต์ตกเนี่ยยังมีกระแสก็ยังสามารถช่วยพยุงตัวนี้ยังสามารถทำงานได้นะครับเพราะตัวนี้มันเป็นหลักการ switching ในการแปลงไฟอยู่แล้วนะครับก็ยังให้ระบบเราสามารถทำงานและต่อเนื่องได้ นั่นเองนะครับก็ยาวนิดนึงนะครับแต่ก็คืออธิบายอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ลองดูนะครับแต่ระบบนี้คือเราออกแบบให้เหมาะสำหรับพัดลมฟาร์มเช่นฟาร์มหมูนะครับฟาร์มหมูก็ถ้า พัดลมเราสะดุดไม่สามารถทำงานได้ก็จะทำให้หมูเราตายได้ถ้าเป็นฟาร์มระบบปิดนะครับก็คือหมูขาดอากาศหายใจเพราะมีแต่แก๊สขี้หมูนั่นเองนะครับ ปิด เดี๋ยวจะสาธิตตัวสั่งเปิดทางไกลให้ดูนะครับ คราวนี้มาที่โหมดของการสั่งงานทางไกลนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะเปิดไฟแผงเข้ามานะครับจำลองว่าแผงเข้ามาแล้วนะแผงเข้ามาไฟบ้านก็คือ switching ก็เข้ามานะครับแผงเข้ามาผ่านไดโอดเข้ามาใช้งาน switching เข้ามาผ่านไดโอดมาใช้งานเราจูน switching ไว้24 โวลต์นะครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่ม solenoid ที่จะเอาไฟ AC จาก Sonoff นะครับเพื่อที่จะมาสั่งเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์เป็นระบบไฟ DC ก็คือสวิตช์ของกล่องการสั่งปิดเปิดกล่องมอเตอร์นั่นเองนะครับทีนี้ตัวที่เราเพิ่มฟังก์ชันนี้เข้ามาก็คือ 1 เราต้องเพิ่มรีเลย์นะครับชุดรีเลย์ AC นะครับแล้วก็ชุดสายไฟที่เข้ามาจาก Sonoff ในตู้ control นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งเราก็จะสั่งมาจากทางไกลผ่านมือถือนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเอามิเตอร์ออกให้หน่อย มิเตอร์ออกไปก่อนโอเคนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูว่าการทำงานทางไกลสั่งยังไงปิดเปิดยังไงนะครับเราก็เสียบใช้งานไว้ปกตินะครับระบบผสมไฟเรามีแผง มีไฟบ้านมารอเลยระบบไม่สะดุดแน่นอนนะครับแล้วก็นะครับนี่สวิตช์ใช้งานอันนี้กรณีที่เราแบบจะสั่งเปิดหน้าตู้เราก็มาเปิดตรงนี้ปกติหมุนไฟขึ้นสถานะตู้ขึ้นมองไกลๆก็เห็นนะว่าระบบทำงานอยู่นะครับเนี่ยระบบหมุนนะครับในกรณีที่เราจะใช้เปิดปิดทางไกลเราก็ปิดตัวนี้ไว้นะครับ ปิดตัวนี้ไว้แล้วเราก็จะมาเปิดทางไกลแทนเดี๋ยวมาดูระบบสั่งปิดเปิดทางไกลนะครับก็จะมาที่เดี๋ยวนะนี่ให้ดูตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็น Sonoff Channel เดียวนะครับก็คือช่องการทำงานเดียวนะครับปกติก็ตัวนี้อยู่ในตู้อยู่แล้วของเขามีอยู่แล้วนะครับก็แค่นะครับก็แค่เอาสายนะครับสายที่มันมาจากมอเตอร์นะมอเตอร์เนี่ยของเดิมเขานะตัดปุ๊บตัดแล้วก็คือเอามาต่อเข้ากับชุดเนี้ยก็คือผมจะลอยสายตัวนี้ไปให้นะครับลอยสายตัวนี้ไปแล้วก็ติดกล่องไปแค่ตัดออกจากมอเตอร์เดิมแล้วมาต่อเข้ากับ2สายนี้นะการสั่งงานก็จะมาจากที่ Sonoff ตัวในตู้อยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้คือเสมือนว่าเป็น Sonoff ของผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับแต่หลักๆก็คือเอาสายมอเตอร์มาต่อเข้าตัวนี้เลยก็ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับก็สั่งที่ตู้เหมือนเดิม Sonoff ระบบเดิมนะครับโอเคมาดูแอปนะครับแอปก็จะเป็น แอปนี้นะครับ e-link นะครับ e-link เดี๋ยวมาดู e-link เนี่ยตัว e นะครับ e-link ปุ๊บเปิดเข้ามาผมก็ใช้อยู่ที่ร้านแล้วก็ตัวนี้ผมก็จำลองว่าเป็นพัดลมฟาร์ม1นะครับตัวนี้นะ ผมก็จะสั่งเปิดนะครับเปิดปุ๊บเนี่ยแท็กทำงานนี่มาดูนี่ครับสั่งเปิดเนี่ยตัวนี้อยู่ในสถานะ off นะครับ off แล้วผมสั่งเปิดทางไกลเนี่ยพัดลมก็หมุนตามที่เราเร่งไว้เราเร่งไว้เท่าไหร่มันก็จะหมุนเท่านั้นนะครับระบบผสมไฟก็ทำงานไปปกตินะมีแดดไฟบ้านไม่กินนะไม่มีแดดตกกลางคืนก็ใช้ไฟบ้าน 100% นะครับเดี๋ยวต้องไปวัดกระแสหน้างานให้ผู้ใช้วัดเอาเองว่ากินเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีผลนะครับในการปิดเปิดตัวนี้จะไม่มีผลเลยถ้าเราสั่งเปิดทางไกลด้วย Sonoff นะครับด้วยอุปกรณ์สั่งทางไกลนะครับเดี๋ยวมาปิดก็ต้องเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ปิด ปิดแล้วเห็นไหมครับปิดปุ๊บนะหน้าจอก็ดับนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าจะใช้ก็ต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในการทำงานสั่งเปิดมาที่แอปตั้งแตะเปิดปุ๊บสีฟ้าขึ้นนี่ครับหรือเราจะตั้งเวลาในแอปก็ได้ครับอันนี้ก็คือเขาใช้งานกันอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องแนะนำตัวนี้แต่แค่สาธิตให้ดูว่าการทำงานคือสั่งเปิดหรือสั่งปิดตามนี้นะครับถ้าจะเลือกต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไปเปิดตัวนี้ไว้เราจะไปสั่งปิดใน Sonoff มันก็ปิดไม่ได้นะครับมันไม่สามารถปิดได้ปิดในระบบคือปิดแต่ว่าหน้าจอคือไม่ยอมปิดเนี่ยผมทำให้ดูนะครับสมมุติว่าเรานะครับเปิดไว้ ในระบบปกติสวิตช์เนี่ยเปิดไว้เนี่ยเปิดไว้ปึ๊บหมุน มอเตอร์หมุนเปิดไว้แล้วเราจะบอกจะมาสั่งปิดผ่าน Sonoff เนี่ยเปิดกับปิดไม่มีผลนะครับเปิดกับปิดมอเตอร์ก็ยังหมุนอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเลือกใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเปิดหมุนโอเคทางไกลนะครับหมุนแล้วก็ปิดโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับระบบที่ทำให้ตามความต้องการแล้วกันเนาะก็เวลาใช้งานก็นำไปก็ไม่ยากอะไรนะครับก็แค่นะครับเดี๋ยวปิดแป๊บหนึ่งโอเคก็แค่เราเอา ชุดนี้นะครับไปแล้วก็ต่อสายโซลาร์เซลล์เข้านะครับแล้วก็เอาปลั๊กไปเสียบนะครับปลั๊กตัวนี้เสียบปลั๊กเข้าไปปลดออกนะครับก็อันนี้ก็โซนออฟกับระบบเดิมนะครับกาวนี่ก็เสียบได้เลยนะครับมอเตอร์ก็สามารถถอดได้แล้วก็ไปติดตั้งได้แล้วค่อยเสียบทีหลังก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ในการติดตั้งไปโอเคครับประมาณนี้